แก้วเนี่ยเราจะนัดกันเอาไปทำเป็นเย็นตาโฟค่ะรอชมคลิปปาร์ตี้เย็นตาโฟของพวกเราได้เลยนะคะเก็บผักบุ้งเสร็จต่อไปเราก็จะมาเก็บใบกะเพราวิธีการเก็บพี่ลีก็สอนว่าตัดเอากิ่งยาวๆไปเลยก็เลือกต้นที่มันมีกิ่งเยอะๆตัดออกแล้วเขาก็จะงอกขึ้นใหม่มาเองว้าวใบกะเพราหอมสุดๆสาวๆใครอยากเอากี่โลก็เก็บเอาเองได้เลยนะจ๊ะ
พวก เดี๋ยว พอ ต่อ ซึ่ง ให้ แล้ว พอ ว้า อ่ะ อุ๊ย
พี่ต่ายกับพี่กุ้งมือโปรมา feel ชาวสวนสุดๆส่วนฝั่งนี้น่ะหรอ
มาก สุด
feel นักศึกษามาดูงานค่ะดูสิคะนอกจากกะเพราธรรมดามีกะเพราแดงด้วยมันจะกลิ่นหอมกว่ากะเพราธรรมดามากไปด้วยเยอะๆเลยปกติบานาน่าเป็นคนไม่ค่อยชอบความลำบาก
ดู ก็ยัง ซึ่ง เก็บ ปกติ
แต่วันนี้ชอบมากที่ได้มาเก็บผักยิ่งได้มาเก็บกับเพื่อนๆแบบนี้บานาน่ามีความสุขสนุกที่สุดเลย
บาก ยิ่ง เก็บ
ผักบุ้งกับใบกะเพราเราก็จะเอามาชั่งกิโลกันก่อนผักในสวนทุกชนิดพี่ลีแกก็คิดราคาเดียวกันก็คือกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบลีลาหรือตีเป็นเงินไทยก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทซึ่งคนดูที่ไทยบางคนก็อาจจะคิดว่าแพงนะสำหรับที่เนี่ยราคาเนี้ยถือว่าถูกนะคะแม่ค้าที่ขายผักไทยเขาก็ขายกันประมาณนี้ภาพมาที่บรรดาสามีก็นั่งเมาส์มอยดื่มชากันไม่สนใจเมียเลยจากนั้นเราก็มาเก็บผักกันต่อถึงตาเก็บถั่วฝักยาวบ้างละไปจากต้นแบบนี้มันสดดีจริงๆด้วยมะระจีนไปทำอะไรกินหรอเพื่อนๆน่าคิดไม่ออกก็เลยไม่ได้เอาค่ะ
เสร็จ ซึ่ง กิโล หรือ บาท แต่ รา แม่ ไทย ตัด เขา จาก ถึง เก็บ ต่อ เอา บัน
คือเป็นคนที่ไม่ค่อยกินมะระเท่าไหร่ถึงเอาไปก็อาจจะไม่ได้กินเสียทิ้งเพื่อนคนอื่นๆน่ะเขาก็เก็บไปกันเยอะเลยนะ
ค่ะ ถึง เดี๋ยว แต่ อ๋อ
คิดออกแล้วเมนูยอดฮิตก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเห็นเพื่อนๆชอบทำกินบ่อยมากพอเก็บผักอะไรก็เอามาชั่งคิดราคาตรงนี้ได้เลยต้องรีบค่อยๆดูค่อยๆเก็บไปอยากจะได้ผักอะไรเพิ่มบ้างค่ะพี่ลีจ่ายตังไปก่อนสามร้อยลีลาสำหรับสองกิโลถุงนี้ก็จะมีผักบุ้งใบกะเพราถั่วฝักยาวเอาไปเก็บไว้ที่รถก่อนกลัวหายไม่ใช่อะไร
เห็น เสร็จ ไม่ ค่อยๆว่า มี ใน แล้วก็ เดี๋ยว
โอ้โหน้องปุ๊กลุกหอบอะไรมาเนี้ยบอกว่ามันคือถั่วแระญี่ปุ่นหรือถั่วเอดามาเมะพันกลิ่นใบเตยเวลาต้มแล้วจะรู้สึกถึงกลิ่นใบเตยอ่อนๆปุ๊กลุกชอบกินสุดๆเพื่อนก็มาช่วยเด็ดกันใหญ่จะได้เอาไปต้มกินปุ๊กลุกบอกสบายละเดี๋ยวเอากลับไปต้มกินปอกกินแซ่บๆส่วนเนี่ยก็คือผักชีใบเลื่อยขายเป็นกระถางแบบนี้เลยถางละหนึ่งร้อยลีลาหรือแปดสิบบาทอารีบมายกไปใส่รถให้พี่กล้วยกระถางหนึ่งในที่สุดความฝันของบานาน่าก็เป็นจริงมีผักชีใบเลื่อยเอาไว้ใส่ยำกับเขาแล้วคนค่ะเนี่ยพี่ลีใจดี
น้อง หรือ เป็น เวลา น้อง เพื่อน น้อง น้อง เดี๋ยว ส่วน แก กระ อา ใน จะได้ ทุก วัน แจก
ผักบุ้งฟรีให้พวกเราอีกคนละหนึ่งกิโลโปรโมชั่นวันแม่เดือนสิงหาคมค่ะขอบคุณนะคะพี่ลีพี่สาวใจดีของน้องๆแต่ละคนคือแบบแตกตื่นก็รีบวิ่งพากันไปเก็บผักบุ้งอย่างไว
โปร ค่ะ พี่ แต่ละ แล้ว ซึ่ง
รอบนี้บานาน่าตัดสินใจว่าจะเอาผักบุ้งแก้วค่ะเพราะว่าตอนที่เราเก็บตอนแรกบานาน่าเอาแค่ผักบุ้งจีนโอ้เก็บกันใหญ่เลยนะจ๊ะสาวๆเฉพาะพี่ต่ายกับพี่กุ้งเนี่ยแซวนะคะไอ้เต้าอลัสมาถล่มสวนผักบุ้งปาลีนะและในที่สุดพวกเราก็เก็บผักกันเรียบร้อยเต็มรถเลยถึงเวลากลับบ้านสักทีนี้มีความสุขมากกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะ โอ้โห โดย อ่ะ เอ้ย อย่า และ ถึง วัน เจอ บ๊ายบายค่ะ